วันนี้เป็นวันที่ สิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่จะมาทำงาน เป็นวิทยากรในหลักสูตร การพัฒนาภาวะผู้นำสำหรับ ผู้บริหารระดับต้นของมหาลัยมหิดลวันนี้นะฮะ ก็ได้มีโอกาสอ่าน บทความอันนึง เป็นบทความที่น่าสนใจมากเลยนะครับ นำเสนอโดยดอกเตอร์สันติธาร เสถียรไทย ซึ่งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ชื่อของบทความนี้ว่านมวิสกี้น้ำเปล่า Challenger Mindset ทักษะสำคัญที่ผู้นำและคนรุ่นใหม่ต้องมี เพื่อมีชีวิตอยู่และเป็นผู้ชนะในยุค เอ ไอ น่าสนใจมากเลยครับ น่าสนใจทั้งในมุมของคนที่เป็นหัวหน้างาน แต่ก็น่าสนใจในมุมของคนที่เป็น เอช อาร์ ใน อี พี นี้ สำหรับ เอช อาร์ Companion นะครับ ก็จะขอคุยในมุมของ เอช อาร์ ว่าเราควรจะต้องคิดทำยังไงต่อ ผมบอก คนที่มาเข้าอบรมนะครับ โดยเฉพาะในหลักสูตร เอช อาร์ ที่ผมเป็นวิทยากรให้กับหลายสถาบัน ผมจะแนะนำเสมอ ในฐานะที่เราอยู่ในวิชาชีพเดียวกันนะครับ ผมจะแนะนำว่า เราอาจจะต้องอ่านข่าวพวกนี้สักนิดหนึ่งครับ ข่าวในช่องทางของกรุงเทพธุรกิจ ข่าวในช่องทางของ สื่อใดๆก็แล้วแต่ พวกเว็บบินาร์ พวก สื่อประชาสัมพันธ์ พวกความรู้ต่างๆ เรื่องของ เอช อาร์ เนี่ย อ่านเพื่อทำความเข้าใจว่า มันมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เขาพูด เรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานการบริหารคนไว้แบบไหนบ้าง ไม่ใช่ดูเรื่องการบริหารงานอย่างเดียวนะครับ ดูเรื่องการบริหารคน ไม่ได้ดูเรื่องการบริหารคนอย่างเดียว ดูเรื่องการบริหารงานด้วย สองส่วนเนี่ย การบริหารงานอาจจะมองในมุมของการบริหารธุรกิจก็ได้นะครับ ดู ไอเดียของ ผู้เชี่ยวชาญ ดูไอเดียของผู้รู้ นะครับ ดูแง่คิดของหลายๆท่านที่เป็นผู้นำทางความคิดของสังคมนี่นะฮะ แล้วเราก็กลับมาคิดว่า เอ๊ะ เราจะเอาไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ยังไงในการทำงานตามบทบาทหน้าที่ของเราโดยเฉพาะเมื่อเราเป็น เอช อาร์ ในบทความเรื่องนี้ ก็จะบอกว่าในยุคที่ เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลง โลกของการทำงานเนี่ย สามทักษะสำคัญของคนที่เป็นผู้นำรวมทั้งคนที่เป็นคนทำงานคนรุ่นใหม่ และแน่นอนครับในองค์กรของเราอาจจะต้องไปดู นะครับ ดอกเตอร์สันติไทยเปรียบเทียบเป็นเรื่องของนม อันแรกนะครับคือนม นมหมายถึงความรู้นะครับที่ต้องอัปเดตตลอดเวลา ที่ว่านม เปรียบเทียบเป็นความรู้เพราะว่า คือนมมันหมดอายุเร็ว แล้วก็ความรู้ในปัจจุบันเนี่ยที่เราเรียนรู้กันเนี่ยเราทำความเข้าใจกันเนี่ย มันอาจจะ ใช้ประโยชน์ไม่ได้ หรือใช้ประโยชน์ได้น้อยมาก ถ้าเราไม่อัปเดตมัน มันก็จะไม่สามารถนำมาใช้ในการทำงานได้เยอะๆเหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ปฏิเสธว่าความรู้มันไม่มีวันหมดอายุหรอกจริง แต่ความรู้มันจะอัปเดตค่อนข้างไว มันหมดสมัยอะไม่ได้หมดอายุนะ มันหมดสมัย ดังนั้นเราต้องดูว่า เอ๊ะ มันมี มันมีความรู้ทางเทคนิค มันมีความรู้ในเรื่องใดบ้างที่พนักงานของเราแต่ละคนเนี่ย แต่ละตำแหน่งจำเป็นจะต้องไปอัปเดตซะหน่อย จำเป็นจะต้องไปดูสักหน่อย เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทักษะในการทำงานของพนักงานของเราเนี่ย มันมีความรู้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว โอเคไหมครับ ทักษะการทำงานใดๆก็แล้วแต่ มีความรู้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องวางแผนพัฒนาเนาะ ให้ความรู้กับพนักงานเพิ่มขึ้นเนี่ย มันควรจะต้องเป็นความรู้ใหม่ๆ เขาควรจะต้องสำรวจความรู้ใหม่ๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้ตามตำแหน่งงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบของเขานะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายองค์กร ผมมักจะมีไอเดียให้กับ เอช อาร์ อยู่เสมอว่า เมื่อมีการขออัตรากำลังทดแทนนะครับ มีการขอคนทดแทนคนที่ลาออกไปอะนะครับ เอช อาร์ ควรจะมีเงื่อนไข หรือควรจะคุยสื่อสารกับผู้บริหารของหน่วยงานต่างๆ ที่ขออัตรากำลังทดแทนมาว่า อาจจะต้องไปดูนิดนึงนะว่ามันมีความรู้หรือทักษะอะไรใหม่ๆไหม ที่ตามตำแหน่งงานที่จะรับทดแทนเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ให้ระบุมา ให้ทำการวิเคราะห์งานจาก เจ ดี ไม่อยากให้ระบุแค่ความรู้ทักษะที่ต้องใช้ตามตำแหน่งงานในปัจจุบัน อันเนี้ยมันต้องระบุแน่ๆ มันต้องระบุแน่นอน แต่ความรู้ทักษะที่จำเป็นจะต้องใช้สำหรับโลกการทำงานยุคใหม่ๆ ทำไมต้องระบุ เราจะได้หาคนตามนั้นด้วย เอช อาร์ จะได้หาคนกำหนดเป็นคุณสมบัติของคนผู้สมัครงานที่ต้องมีมาด้วย โอเคไหมครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะได้ถือโอกาสปรับปรุงข้อมูลใน เจ ดี ไปด้วยในคราวเดียวกันนะครับ หลายๆองค์กรเนี่ย แม้แต่องค์กรที่ผมเคยทำงานอยู่ ผมก็จะมีไอเดียแนวทางดำเนินการอยู่ว่า ถ้าเกิดสมมติจะต้องรับอัตรากำลังทดแทนอันไหนที่เป็นตำแหน่งงานสำคัญสำคัญน่ะ เอาตำแหน่งงานสำคัญสำคัญนะครับ อาจจะเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการก็ได้ อยู่ในแผนกอยู่ในหน่วยงานที่สำคัญน่ะนะครับ ผมจะมีการเปรียบเทียบตัวคุณสมบัติ แล้วก็หน้าที่งานของตำแหน่งเดียวกันเนี่ยขององค์กรอื่น ที่มีลักษณะธุรกิจคล้ายๆกัน มาเปรียบเทียบกันสักสองหรือสามองค์กรนะครับ แล้วก็ทำข้อเสนอให้กับผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดหรือพวก hiring manager เนี่ยเขารู้ว่าเราน่าจะต้องลองดูทักษะ ลองดูความรู้ใหม่ๆ ที่จำเป็นต้องใช้ตามตำแหน่งงานนี้ หรืออาจจะมีหน้าที่งานบางอย่าง ซึ่งองค์กรอื่นเขามีแต่หัวหน้าต้นสังกัดเขาเขาไม่ได้คิด เขาเห็นเขาอาจจะเออเฮ้ยมันมีงานแบบนี้จริงๆ อะไรลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นการเติมความรู้เนาะ โดยผ่านบทบาทของ เอช อาร์ ทำจงต้องคิดว่าทำยังไงจะให้พนักงานเนี่ย มีต้นทุนต่ำที่สุดแล้วเขาทำเป็นปกติของเขา แน่นอนพนักงานก็ต้องมีความรับผิดชอบในการเติมความรู้ให้ตัวเองถูกต้องไหมเขาต้องขวนขวายแต่ผมพูดถึงมุมของ เอช อาร์ เอช อาร์ คงจะต้องไปไปหาแหล่งความรู้พวกเนี้ย ไปหาช่องทางความรู้พวกเนี้ย มาอัปเดต สัปดาห์ละสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับเป็นความรู้ใหม่ๆผ่านทาง YouTube ผ่านทางวิดีโอ บทความผมว่าคนไม่ค่อยอ่านหรอกมั้ง เป็นแต่เราจะมาย่อยย่อๆออกมาถูกต้องไหมครับ ทำเป็นแบบเขาเรียกว่าทำเป็น one point lesson one page lesson หรือ โอ พี แอล อะนะครับผมว่าก็จะดีมากเลยนะอันนั้นคือมุมที่เรียกว่า เอช อาร์ น่าจะทำได้ อันที่สองครับ ดร.สันติธานบอกว่าวิสกี้ วิสกี้เนี่ยหมายความว่า ทักษะนะคราวนี้โฟกัสไปที่ทักษะแล้วนะครับ ที่จะต้องทำการบ่มเพาะและฝึกฝนให้เกิด จริงๆผมต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ย เราเติมความรู้ใหม่ๆกับพนักงานของเราบุคลากรของเรา วิสกี้หมายถึงทักษะ ที่จะต้องฝึกปฏิบัติ วิสกี้มันจะอร่อยมันต้องบ่มนานๆใช่ไหมล่ะทักษะก็เหมือนกันแหละ มันก็ต้องมีการฝึกปฏิบัติมันก็ต้องมีการลงมือทำมันก็ต้องมีการฝึกฝนให้เกิดประสบการณ์ตรง โอเคไหมครับ วันนี้ เราเห็นทักษะใหม่ๆที่พนักงานแต่ละตำแหน่งจำเป็นต้องใช้หรือยัง ผมว่าอาจจะยังนะ ลองรับโลกวันนี้และโลกวันหน้าเนี่ยต้องดูคู่กันโลกวันนี้เรารู้แล้วล่ะ ทักษะตามตำแหน่งงานจะต้องใช้อะไร ไปไล่ดูให้มันครบถ้วนถี่ถ้วนก่อนเลือกเฉพาะทักษะที่สำคัญสำคัญ นะครับเกรงแต่ว่า เจ ดี ก็อัปเดตไปละ ทักษะตาม เจ ดี ของคนทำงานก็ไม่ได้อัปเดตสักทีนะครับเกรงแต่จะเป็นอย่างนั้น มีทักษะหลายเรื่องเลยครับเช่นทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะการสื่อสารแบบเข้าอกเข้าใจ empathic communication ทักษะการเล่าเรื่อง storytelling อย่างเงี้ย ทักษะการจัดการความขัดแย้งทักษะการจัดการความหลากหลายของคนทำงานต่างช่วงวัยหรือ generation management diversity management สุดแท้แต่จะเรียก โอเคไหมครับทักษะต่างๆเหล่านี้ มันเรียนรู้ได้แหละ จากตำรา ครับจาก คอร์สออนไลน์จากหลักสูตรอบรม มันเรียนรู้แค่ให้รู้นะ แต่มันจะ ทำเรื่องนั้นได้เนี่ยมันต้องปฏิบัติ มันต้องผ่านการลองผิดลองถูก ในองค์กรของเรา นะครับในชีวิตการทำงานของเขา เอช อาร์ ก็ต้องคิดแล้วว่า ถ้าให้พนักงานได้เรียนรู้ทักษะในเรื่องต่างๆเหล่านี้ เราจะมี activity เราจะมีกิจกรรมอะไรไหมเพื่อสร้าง capability ส่วนนี้ของเขาขึ้นมา นี่คือโจทย์ที่ เอช อาร์ จะต้องคิด โอเคไหมครับ เรื่องต่อไปเลย เรียกว่าน้ำเปล่ากันแล้วกัน เรื่องต่อไปเนี่ยดร.สันติธานเปรียบว่าเป็นน้ำเปล่าหมายความถึงเรื่องของ self awareness หมายถึง self reflection หมายถึง การตระหนักรู้ตัวเอง โอเคไหมครับ เป็นทักษะที่สำคัญมาก มหาลัยอาจจะไม่ค่อยได้สอนเรื่องแบบนี้ แต่โลกของการทำงานเนี่ย มันต้องอาศัยว่าคนทำงานคนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างาน คนที่เป็นผู้นำเนี่ย จะต้องรู้ตัวเอง รู้อะไร รู้จุดอ่อนจุดแข็ง รู้จุดตาย รู้ว่าอันไหนเราชอบไม่ชอบ อันไหนที่เราถนัดหรือไม่ถนัด นะครับ เราเรียกว่า เราจะต้อง ทำให้คนในองค์กรของเราทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดี โอเคไหมครับ เวลาประเมินผลการประเมินออกมา จะต้องรู้ให้ได้ว่าอันไหนเป็นจุดแข็ง อันไหนเป็นจุดอ่อน อันไหนเป็นจุดตายที่ต้องพัฒนาก่อน นะครับ จุดตายที่เรียกว่า fatal flaw นะครับ fatal flaw เนี่ย จุดตายที่เรียกว่า fatal flaws เนี่ย จะต้องระบุออกมาให้ชัด แล้วจัดการก่อน แล้วจะไปเสริมจุดแข็งต่อไป แล้วก็ไปปิดจุดอ่อนบางจุดต่อไป อันนี้ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญมากก็คือ ทำให้พนักงานรู้เรื่องพวกนี้ มีบางองค์กรนะครับที่บอกว่า ทักษะของคนที่เป็นหัวหน้างานคือการรู้จักและควบคุมตนเอง เรียกว่า self awareness and self control ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ คนที่เป็นผู้นำเนี่ยบางทีไม่รู้ตัวเอง รู้แต่ว่าบทบาทหน้าที่ของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะต้องวางตัวยังไงนะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้อง เอช อาร์ เนี่ยควรจะต้อง ดู เรื่องนี้ให้ถี่ถ้วน แน่นอนครับ ผมว่า ความรู้พวกนี้ มีเยอะมาก ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาเปิดเผย สิ่งที่เราน่าจะต้องรู้มาแนะนำสิ่งที่เราจะต้องทราบ แต่ละวันแต่ละวันเยอะแยะมากมาย เราใช้เวลาในการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ และที่สำคัญคือต้องกลับไปคิดต่อให้เยอะว่า ตกลงในมุมของ เอช อาร์ เนี่ย เราจะพัฒนายังไง พัฒนาคนของเราไม่ว่าจะจะเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ย เราจะพัฒนา ยังไงจึงจะได้ผลอย่างที่ องค์กรจะได้ประโยชน์จริงๆครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ